สนับสนุนโดยไทยวอเตอร์เอนจิเนียริ่งครบทุกสิ่งเรื่องงานน้ำ โทร ศูนย์ สอง สาม สี่ แปด สาม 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 ถึง ห้า นายจตุพรพรหมพันธุ์วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน Facebook Live ระบุว่าพรรคเพื่อไทยชนะเลือกตั้งซ่อม สสพิษณุโลกใช้รูปแบบราชบุรีโมเดลมารวมพลังการเมืองฝ่ายรัฐบาลต่อสู้จนชนะ ดังนั้นพรรคประชาชนต้องปรับรูปแบบการแข่งขันใหม่ให้สอดคล้องกับลักษณะการเมืองที่เปลี่ยนไป อีกทั้งบอกว่าการจัดการแบบราชบุรีโมเดลมาถึงการแข่งขันเลือกตั้งพิษณุโลกคือรูปแบบรุมกินโต๊ะพรรคประชาชนเป็นคำตอบที่เห็นได้ชัดเจนกับการต่อสู้เพื่อให้ชนะเท่านั้นและการจัดการทางการเมืองเช่นนี้จะถูกนำไปใช้ในสนามเลือกตั้งนายกอบจทั่วประเทศและการเลือกตั้งสสครั้งใหม่ การจัดการของพรรคประชาชนต้องพิจารณาคัดเลือกผู้สมัครที่พอมีเสียงนิยมจำนวนหนึ่งแล้วบวกกับกระแสนิยมของพรรคก็พอให้ชนะเลือกตั้งได้หากผู้สมัครไม่มีคะแนนเป็นของตัวเองแล้วจะต่อสู้และแข่งขันให้ชนะได้ยากอีกทั้งจะรักษาพื้นที่เดิม ในหนึ่งร้อยสิบสองเขตเลือกตั้งของตัวเองได้ลำบากยากยิ่ง อีกทั้งประเมินว่าการเลือกตั้งสสครั้งใหม่การเจรจาของพรรคฝ่ายรัฐบาลเพื่อตกลงส่งผู้สมัครต่อสู้กับพรรคประชาชนทั้งสี่ร้อยเขตไม่ใช่เรื่องง่ายดังนั้นหากเจรจาให้ฝ่ายรัฐบาลส่งคนเดียวพรรคเดียวแล้วรุมมาช่วยหาเสียงในพื้นที่เฉพาะหนึ่งร้อยสิบสองเขตที่พรรคก้าวไกลเดิมชนะเลือกตั้งเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ย่อมเป็นการจัดการเพื่อให้ชนะและเป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคประชาชนที่ใช้ผู้สมัครไม่มีความนิยมอาศัยเพียงกระแสของพรรคเท่านั้นจึงต้องหาวิธีการใหม่เพื่อรับมือ นายจตุพรบอกว่าการเมืองเป็นการออกแบบเพื่อชนะเลือกตั้งให้ได้ดังนั้นพรรคประชาชนจะเหนื่อยพอสมควรในการรักษาสสเขตไว้และอีกอย่างกลุ่ม สี่สิบสี่ สสของพรรคประชาชนที่เคยลงชื่อยื่นร่างกฎหมายแก้มหนึ่งหนึ่งสองถ้าเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญให้พิจารณาเอาผิดจริยธรรมหากศาลรับคำร้องอาจถูกสั่งให้ยุติปฏิบัติหน้าที่สสก็เป็นไปได้ซึ่งส่อแนวโน้มศูนย์นักการเมืองระดับสำคัญของพรรคครั้งใหญ่อีกระลอก ส่วนการยื่นคำร้องตรวจสอบอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีคนอื่นๆนั้นนายจตุพรบอกว่าขณะนี้มีหลากหลายเรื่องราวแต่ถ้าเอาผิดได้สักเรื่องเดียวย่อมบรรลุเป้าหมายแล้วโดยเรื่องหลักของนายกคาดว่าอยู่ที่สนามกอล์ฟอัลไพน์หากรัฐบาลไม่ต้องการให้ประชาชนยื่นตรวจสอบต้องแก้รัฐธรรมนูญตัดสิทธิการตรวจสอบของประชาชนหรือไม่พอใจก็เล่นงานดำเนินคดีตามกฎหมาย พร้อมทั้งบอกถึงการตั้งบ่อนคาสิโนว่าแม้มีการตั้งทั่วประเทศแปดแห่งรวมผลประโยชน์แรกที่เข้าประเทศได้รับตลอด สามสิบ ปีประมาณ สองจุดแปด แสนล้านหรือคิดเป็นรายได้ต่อปี เก้าจุดสาม พันล้านแต่การท่องเที่ยวทำรายได้เมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก มียอดเงินสูงถึง หนึ่งจุดแปด ล้านล้านดังนั้นถ้าบริหารจัดการท่องเที่ยวเต็มที่คาดว่าช่วง สามสิบ ปีสร้างรายได้ให้ประเทศมากถึง เก้าสิบถึงหนึ่งร้อย ล้าน ถามว่าทำบ่อนเพื่ออะไรเพราะการตอบแทนผลประโยชน์ชาติเทียบกันไม่ได้เลยถ้าบ่อนให้ผลประโยชน์ปีละล้านล้านผมก็จะหลับหูหลับตาเชียร์อีกอย่างเรื่องนี้มีบทเรียนอยู่แล้วกับการเอาหวยมาไว้บนดินแต่กังขาใช้เงินอย่างโปร่งใสหรือไม่ นายจตุพรบอกว่ารายได้จากการพนันไม่ได้นำมาสร้างชาติอะไรเลยเพราะน่าสงสัยมีคนภายนอกได้ผลประโยชน์อีกทั้งการขายคอนโดและเช่าที่ดินโครงการแลนด์บริดจ์เก้าสิบเก้าปีไม่แตกต่างจากการไม่รักษาผลประโยชน์ของชาติรวมถึงแหล่งพลังงานทับซ้อนใต้ทะเลกัมพูชาซึ่งคนไทยไม่รู้จะได้ซื้อน้ำมันราคาถูกหรือไม่ อย่างไรก็ตามโครงการที่รัฐบาลจะผลักดันเหล่านี้ล้วนมีคนได้ประโยชน์มากกว่าชาติได้ประโยชน์ส่วนคนไทยกลับคิดยึดมั่นแต่อะไรก็ได้หรือขอให้รัฐบาลทำงานก่อนจึงเป็นความคิดเห็นแก่ตัวบ้านเมืองก็อยู่สภาพแบบนี้เรื่อยมาดังนั้นประชาชนต้องกล้ายืนหยัดปกป้องผลประโยชน์ของชาติสิ่งสำคัญต้องไม่ให้เอาประเทศเป็นบ่อนคาสิโน ส่วนการแจกดิจิตอลวอลเล็ตเป็นเงินสดนายจตุพรถามว่ามันเป็นดิจิตอลตามประกาศหาเสียงว่าอย่างไรแต่เป็นได้แค่การโกหกซ้ำๆเป็นวันๆไปเท่านั้น อย่างไรก็ตามดิจิตอลยังมีอยู่เพราะจะเป็นทางเปิดไปสู่การขายคอนโด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ อยู่นาน เก้าสิบเก้า ปีสิ่งนี้เป็นเป้าหมายของโครงการดิจิตอลวอลเล็ต
ออกรายการกับคุณช่อแต่ว่าไทยรัฐเขาจะออกตอนสี่ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
นะครับ คือประเด็นหลักที่ในกรณีการเลือกตั้ง พิษณุโลก
ค่ะ
ความเป็นจริงผมก็พูดกันมาก่อนแล้ว
อ่า
นะครับว่าการเลือกตั้งพิษณุโลกมันไม่ง่าย
ค่ะ
นะครับใช้ราชบุรีโมเดลนะคำตอบมันเห็นได้อย่างชัดเจนอยู่แล้ว
รุมกินโต๊ะ
ความเป็นจริงนั้นเนี่ยครับครั้งที่แล้วพรรคเพื่อไทยลำดับสามลำดับสี่กันเสียด้วยซ้ำ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าพอส่งเนี่ยนะครับพรรคเดียวเนี่ยมันเหมือนกับกรณีในการเลือกตั้งซ่อมหลังจากการเลือกตั้งปีหกสองอ่ะ
ค่ะ
พศนั้นพรรคเพื่อไทยแพ้พลังประชารัฐเกือบทุกที่
อ่า
นะครับไม่ว่าจะเป็นขอนแก่น นะครับพื้นที่แดงเถือกในพศนั้นเนี่ย
ค่ะ
ยังไม่ได้ข้ามขั้วอะไรนะครับบัตรสีบัตรเถลิงกันแบบนี้นะครับแต่ว่าก็ท้ายที่สุดก็แพ้
อ่าๆค่ะ
อย่างที่ใครก็คาดไม่ถึงเหมือนกัน
อืม
มาสมุทรปราการก็แพ้แต่ว่าตอนหลังผมก็รู้คำตอบว่าแพ้เพราะอะไร
อืม ค่ะ
แต่เพื่อจะเป็นตัวอย่างว่า ในการเนี่ยนะครับในการต่อสู้กับพรรคประชาชนปัจจุบันเนี่ย เขารู้อยู่แล้วว่าสู้ยังไงนะครับถ้าสู้แบบนี้เขาชนะ
อืม ค่ะ
แน่นอนที่สุดเนี่ยนะครับการเจรจาทางการเมืองสี่ร้อยเขตอ่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่าย
ค่ะ
แต่ถ้าเจรจาเฉพาะหนึ่งร้อยสิบสองเขตอ่ะ
อ่า
ในเขตที่พรรคก้าวไกลเดิมเนี่ยที่เขาชนะการเลือกตั้ง
อืม
แล้วต่อไปนี้เนี่ยนะครับ ในซีกนี้ก็บอกว่าเอาใครเนี่ยนะครับใครมีแวว นะครับจะเอาที่สองหรือจะที่อะไรก็ตามนะครับเพราะไม่ได้มีบรรทัดฐานเนี่ย
ค่ะ
กรณีพิษณุโลกนี่ก็ไม่ได้มีบรรทัดฐานว่าที่สองเพราะพรรคเพื่อไทยไม่ได้ได้ลำดับสองเนี่ย
ค่ะ
แต่ว่าเลือกมาหนึ่งเนี่ย นะครับแล้วก็ตกลงกันที่เหลือไม่ต้องส่ง
อืม
พอหนึ่งต่อหนึ่งพรรคเล็กเนี่ยนะครับขนาบซ้ายขนาบขวาไม่มีปัญหาอะไร เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ พรรคการเมืองในซีกนี้
ค่ะ
โดยส่วนใหญ่เขารู้อยู่แล้วว่า ใครเป็นคนเลือกเขา มีระบบแกนระบบเนี่ยนะครับการหัวคะแนนนี่เขาต้องยอมรับความเป็นจริง แต่ว่าพรรคก้าวไกลมันหัวคะแนนทุกอย่างมันธรรมชาติหมด
ค่ะ
นะครับจนกระทั่งถึงพรรคประชาชนก็ไม่ได้ต่างกัน นะครับจะเห็นคนเป็นกลุ่มๆแต่ว่าไม่รู้ว่าใครเป็นใคร นะครับใครเป็น voter อย่างแท้จริง แต่ว่าพรรคการเมืองอื่นเนี่ยนะครับในระดับชื่อชั้นกันได้เนี่ยเขารู้กันหมดว่าคะแนนของเขาได้ตรงไหน
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นพอหนึ่งต่อหนึ่งเนี่ยมันไม่ใช่หนึ่งจริงไง
ค่ะ
คือหมายความว่าซีกพรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมด
อ่า
แน่นอนที่สุดพอระบบการบริหารการจัดการ
ค่ะ
นะครับพรรค ประชาชนลงพื้นที่เต็มแต่ไม่มีการเลือกตั้งล่วงหน้ากระแสดี
อืม ค่ะ
แต่กระแสมันก็ได้เท่านั้น
อ่า
นะครับแต่ว่าเมื่อคะแนนบริหารการจัดการเนี่ย นะครับแน่นอนที่สุดพอตัวเลขคนมาใช้สิทธิ์ที่น้อยกว่าเดิมไม่ได้มีการเลือกตั้งล่วงหน้า นะครับการบริหารการจัดการมันไม่ได้เกี่ยวกับรางวัลกำลังใจอะไรใดๆทั้งนั้นแหละ
อืม
ตั้งแต่ไทยรักไทยมาเนี่ยนะครับตั้งแต่ตั้งไทยรักไทยมาเนี่ยเขตหนึ่งพิษณุโลกไม่เคยชนะแม้แต่เพียงครั้งเดียวนะ
ค่ะ
คือหมายความว่าถ้าวันที่สามสิบบาทรักษาทุกโรคกระแสสูงจะได้สองร้อยสี่สิบแปด สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ดเว้นเขตหนึ่งพิษณุโลกมาโดยตลอดนะ แม้กระทั่งว่าเนี่ยครับเอาเนี่ยครับเอาสสคนเก่าที่เลือกตั้งชนะครั้งที่แล้วเนี่ยย้ายพรรคเข้ามา
อ่า
ลงก็ยังแพ้
ค่ะ
นะครับอันนี้ยังไม่ได้ทันบริหารอะไรเลยจะมีกำลังใจโอ้โห พูดได้
ค่ะ
นะครับแต่ทุกคนก็ก็รู้คำตอบว่านะครับพอแต่ใช้ทฤษฎีรวมกันแบบนี้ นะครับอันนี้เป็นโจทย์ใหญ่ของพรรคประชาชนในอนาคต
อืม
อย่างที่ผมบอกว่าพรรคการเมืองเขาไม่ต้องตกลงกันทั้งสี่ร้อยเขตหรอก
ค่ะ
นะครับเพราะว่ามันจะตกลงกันยาก
เอาแค่เขตที่ก้าวไกลชนะ
ก้าวไกลชนะแล้วทุกพรรคแพ้หมด เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันจะยากอะไรต่อไปนี้ก็รู้วิธีการจัดการ
อ๋อ ค่ะ
ร้อยสิบสองเขตเอามาสักครึ่งหนึ่งอะ
แสดงว่าโมเดลนี้จะถูกนำไปใช้ในการเลือกตั้งใหญ่ครั้งต่อไปที่พรรคอื่นๆจะร่วมมือกัน
ขึ้น ก็เป็นการประเมินเป็นการวิเคราะห์กันว่าคือในทางการเมืองเนี่ยเขารู้ว่าเนี่ยนะครับว่าการสู้ให้ชนะสู้ยังไง
ค่ะ
เอาถ้าต่างคนต่างแข่งก็แพ้ในเขตนี้ใครก็ไม่ได้เนี่ย
อืม
ก็ไม่มีใครเดือดร้อนกันสักคนนะ นะครับสู้ยังไงทางนี้ก็ชนะ แต่หมายความว่าเนี่ยนะครับสามสี่ห้าพรรคนะครับหารพื้นที่กันพื้นที่คนไหนมีแววนะครับทำการบ้านที่เหลือไม่ต้องส่ง
อื ม
เห็นไหมระบบบัญชีรายชื่อทุกคนก็ไม่ได้เดือดร้อน
อืม
นะครับเพราะว่า มันเป็นบัตรสองใบอยู่แล้ว
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยนะครับอย่างไรก็ตามนั่นเนี่ย ในทางการเมืองนั้นก็เป็นโจทย์ใหญ่กับพรรคประชาชน
ค่ะ
นะครับว่า แม้ว่ากระแสสูงแต่ว่าถ้าตัวผู้สมัครไม่มีกระแสเลยเนี่ย เราต้องยอมรับความเป็นจริงว่าผู้แทนเขตเกือบทั้งหมด นะครับล้วนเนี่ยนะครับ ได้รับการส่องแสงมาจากพรรคกระแสพรรคเป็นหลัก ที่เป็นปัจจัยชี้ขาด เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในทางการเมืองระบบเขตเนี่ย การในสู้เนี่ยนะครับกับวิธีการแบบนี้เนี่ยก็เป็นตัวอย่างให้เห็นว่า ก็พิษณุโลกเนี่ยครับก้าวไกลชนะ
ค่ะ
นะครับที่เหลือพรรคที่แพ้เนี่ยนะครับถ้ายังส่งแข่งเหมือนเดิม
อืม
นะครับทุกพรรคลงเหมือนเดิม
ประชาชนชนะแน่
ประชาชนก็ชนะ
ค่ะ
นะครับเอาสเกลมาจับนี่ยังไงก็ก็สู้ไม่ได้เพราะฉะนั้นเขาก็ต้องทำสงครามที่มีโอกาสชนะไง
อ่า อ่า ร่วมกันเลยทีนี้
ส่วนส่วนจะเป็นขึ้นมาจริงหรือไม่ได้นั้นเนี่ยนะครับนักการเมืองก็คิดกันเร็ว
ค่ะ
นะครับคือในเขตพื้นที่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 ก้าวไกลแพ้เขาไม่เจรจากันหรอกแต่เขตที่ก้าวไกลชนะเนี่ยนะครับก็หาเรื่องกันแพ้กันทำไม
อ่า อืม
นะครับเขาเฮโลสารพากันมากกว่า
อืม
เอาครึ่งหนึ่งนี่ก็เหนื่อยแล้วนะ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นอย่างไรก็ตามนั้น ก็เป็นโจทย์ใหญ่สำหรับพรรคประชาชนต่อไป
อ่า
นะครับว่าจะต้องรับมือในอนาคต
ค่ะ
คือหมายความว่าถ้า ถ้าอยู่กันในสภาพนี้ต่อให้รณรงค์ให้ตาย นะครับเอาละ จริงอยู่เนี่ยนะครับไม่ได้แพ้ทุกเขตเพียงแต่ว่าฝั่งนี้เขาได้มาอีกครึ่งหนึ่ง
อ่า
คะแนนไปกลับมันก็ไปไกลแล้วนะครับเพราะฉะนั้นการเมืองมันคือการออกแบบ
อืม ค่ะ
นะครับว่าจะสู้อย่างไร ชนะอย่างไรแพ้อย่างไรเราก็ไม่ได้เก่งอะไร
อืม
มีทั้งแพ้ทั้งชนะกันมาเห็นมาโดยตลอด
ค่ะ
ในการเลือกตั้งทุกระดับ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าบทเรียนในทางการเมืองที่เราเห็นกันมาเนี่ยนะครับแล้วไปทำกันมานั่นก็พอที่จะอนุมานกันได้ว่าเนี่ยนะครับบัดนี้เขารู้วิธีการแล้ว
อืม
ความจริงเนี่ยมันเป็นวิธีการที่ยาก
ค่ะ
นะครับแต่ว่าถ้าเป็นเขตที่ซีกนี้ชนะไม่มีทางเจรจาเพราะฉะนั้นไม่ต้องไม่ต้องเจรจากันทั้งสี่ร้อยเขตเอาหนึ่งร้อยสิบสองเขต
อืม เอาที่ดูแล้วว่าก้าวไกลชนะ แล้วก็ใคร
ไม่ต้องเราเอาเขตพื้นที่ก้าวไกลหนึ่งร้อยสิบสองเขตเนี่ย
อ่า
อ่า
อ่า ทีนี้ ในการเลือกตั้งซ่อมอะค่ะ คุณจตุพร มัน มันก็มีคำพูดที่มักจะพูดกันอยู่ว่ามารยาทของพรรคร่วมรัฐบาล เพราะฉะนั้นเนี่ยใครมีโอกาสส่งไปอันนี้มันอาจจะใช่แหละใช้ได้ แต่ในการเลือกตั้ง ใหญ่ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตเนี่ยพรรคการเมืองที่เขายังไม่รู้เลยว่าเขาจะไปจัดตั้งมีอำนาจร่วมกันหรือเปล่าเขาจะไว้ใจกันถึงขั้นหลีกทางให้กันขนาดนั้นไหมคะ
ก็ไม่มีใครไว้ใจอะไรใครกันหรอก
อ่า
แต่ทุกคนก็รู้ไงถ้าเป็นคือถ้าเขตที่มันไม่มีโอกาสชนะไง
ค่ะ
นี่ทุกพรรคไม่มีโอกาสชนะถ้าเขตนะ
อืม
นะครับถ้าเขาไปเจรจาในเขตนะครับพรรคในพรรคร่วมรัฐบาลก็ชนะอยู่แล้ว
ค่ะ
ไม่มีใครเจรจาด้วยก็แข่งขันตามปกติ
อืม
นะครับแต่ว่าเขตในเขตพื้นที่ที่แพ้อยู่แล้ว นะครับคือเป็นเนื้อเป็นเนื้อที่กันดารอยู่แล้วแต่เป็นภาษาทางการเมืองเนี่ยนะครับเพื่อจะเปรียบเปรยว่านะครับก็ใช้วิธีอย่างนี้ได้ผู้แทนเพิ่ม
ค่ะ อ่า
นะครับก็หารการจัดการกันเอาไป
อ่า อ่า เฉลี่ยกัน
นะครับก็คือหมายความว่าเกิดก็ได้ไม่เกิดก็ได้แต่ว่า
ค่ะ
ทุกคนรู้ละ
อืม
แยกกันสู้ในเขตพื้นที่ที่ก้าวไกลเดิมเนี่ยนะครับประชาชนปัจจุบันแข็งแรงนั้น
อืม
ถ้าอยากจะชนะก็ต้องทำอย่างไรกัน
พรรคอื่นรู้สูตร ซึ่งก้าวไกลเองก็ต้อง เอ้ย ประชาชนเองก็ต้องไปแก้โจทย์นี้ด้วยถูกไหมคะอ่า
ก็ก็ถูกก็คือหมายความว่า มันมีบทเรียนเรื่องการเลือกตั้งพม่านะครับก่อนที่จะเกิดสถานการณ์เนี่ย
ค่ะ
ตอนรัฐธรรมนูญพม่าเนี่ยให้ทหารเนี่ยนะครับมีเสียงทุกสัดส่วน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
หมายความว่าเขาหาย ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะเขาก็จัดตั้งรัฐบาลได้แล้ว
ค่ะ อ่า
นะครับคนพม่ายอมโหวตให้ผ่านรัฐธรรมนูญพันอย่างนี้ ด้วยเสียง เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แต่พอเลือกตั้งจริงเขาก็กลัวแพ้เลย นะครับก็คือหมายความว่าจะต้องในเหลือ เจ็ดสิบห้า ที่แข่งขันกันเนี่ย
ค่ะ
นะครับจะต้องพาให้องซานเวลานั้นได้เสียงเกิน ห้าสิบเอ็ด
อืม
จาก เจ็ดสิบห้า ไม่ใช่จากร้อยนะ
ค่ะ
นะครับฝ่ายทหารหาเพียงแค่ ยี่สิบหก
อ่า
แต่ ยี่สิบหก เขาก็เดินไม่ถึงเห็นไหมประชาชนก็พลิกเลย
อืม
นะครับที่โหวตให้รัฐธรรมนูญผ่านเนี่ยเพื่อให้ทหารตายใจแล้วก็มาพลิกเทเข้าฝั่งองซาน
ค่ะ
นะครับนั่นก็คือสถานการณ์ในอดีตนะครับปัจจุบันนี้ก็ยับเยินกันไปแล้ว
อ่า ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นหลักที่สำคัญที่สุดก็คือว่าเห็นไหมว่าการเมืองมันเรื่องการออกแบบ
ค่ะ
คือสามารถพาข้ามได้
อ่า
พาข้ามไม่ได้ก็มีเพียงแต่ว่าเนี่ยนะครับเขาต้องรู้แล้วว่าโจทย์ข้างหน้าเนี่ย
อ่า
มันยากนะ
ค่ะ
นะครับจะรอกระแสพรรคแต่เพียงอย่างเดียว สมัยก่อนตอนไทยรักไทยหนึ่งมีผู้แทนที่ไม่เคยเป็นผู้แทนมาก่อน
อืม
นะครับแล้วก็ชนะเลือกตั้งมาเขาเรียกว่านกแลนะ
ค่ะ
นะครับแต่ว่าการทำพื้นที่มันเต็มแล้วก็มีความต่อเนื่อง
อืม
นะครับเพราะฉะนั้น บทเรียนที่สำคัญเนี่ยนะเราต้องยอมรับความเป็นจริงว่า
ค่ะ
ในการทำหน้าที่ผู้แทนเขตนั้น ก้าวไกลก็เหนื่อยพอสมควร
ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดบรรดาดาวจรัสทั้งหลายเนี่ย กำลังจะโดนเรื่อง สี่สิบสี่ สสนะ
อ่า
นะครับซึ่งถ้าเรื่องไปถึงศาลรัฐธรรมนูญ หรือว่าศาลฎีกาแผนกคดีอาญาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองเนี่ยนะครับแล้วก็มีการประทับรับฟ้องเนี่ย นะครับอาจจะสั่งยุติปฏิบัติหน้าที่ซึ่งโดยหลักจะสั่งเนี่ย
ค่ะ
นั่นก็คือหมายความว่าบุคลากรที่มีชื่อมีชั้นทั้งหลายเนี่ย นะครับตั้งแต่หัวหน้าพรรค ลงมาเนี่ยนะครับก็จะโดนกันอีกระลอกนึง
อืม
เห็นไหม แต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ สถานการณ์ข้างหน้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องการเมืองไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งจะได้สองเสมอไป
ค่ะ
นะครับก็เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาแม้การเมืองไทยมันไม่ระบาดสัตว์นะครับเดินมาถึงจุดของการต่ำทรามได้ขนาดนี้หรอก
อ่า
นะครับแต่ว่าการเมืองมันเรื่องคือการออกแบบ
ค่ะ
ซึ่งก็สารพัดนะครับเพียงแต่ว่าตอนที่คิดอาจจะใช่แต่ถ้าสถานการณ์มันคนละเรื่องก็จะกลายเป็นอีกแบบหนึ่ง
อ่า
นะครับแต่ว่า เวลานี้เนี่ยบรรดานักการเมืองเขารู้แล้วว่าจะทำยังไง
อืม
ซึ่งสูตรนี้ในการเลือกตั้งนายกอบจเนี่ยก็เต็มอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นถ้าไม่ปรับวิธีการที่ผมบอกก็คือว่า ในการคัดหาตัวบุคคลที่มีเสียงของตัวเองเนี่ยนะครับในจำนวนประมาณหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเมื่อบวกกับเสียงของพรรค นะครับมันพาไปชัยชนะได้แต่ว่าถ้าผู้สมัครไม่มีคะแนนเป็นของตัวเอง
อ่า ค่ะ
นะครับที่จะพอที่จะมาบวกมาผสมกันเสียงได้เกินน่ะ
ค่ะ
มันจะยากโดยสนามนายกอบจอาจจะได้รับคำตอบเดียวกับปีหกสามก็ได้
อืมต้องเอาดาวฤกษ์ด้วยแล้วก็กระแสของพรรคช่วยกันด้วยนะคะ
ก็มันต้องมันต้องสองทั้งสององค์ประกอบถ้ากระแสมันขาด
ค่ะ ค่ะ
นะครับถ้าแข่งขันกันเสนอปกติเนี่ยแน่นอนที่สุดก็มา
ค่ะ
แต่ว่าพอเขารู้เขาก็ปรับวิธี
อ่า
นะครับในเขตพื้นที่ที่ที่พรรคร่วมเขาชนะอยู่แล้วเขาก็ไม่มีปัญหาเขา
ค่ะ
นะครับแต่ว่าเขตที่ก้าวไกลชนะเดิมเนี่ยเขาก็มาตะลุมบอลเพียงแค่หนึ่งร้อยสิบสองเขต
อืม
ที่เหลือพวกนี้ก็ยึดกันเป็นส่วนใหญ่เกือบหมดอยู่แล้ว
อืมคุณจตุพรมองยังไงกับจำนวนผู้ที่ออกมาโหวตโนตั้งเกือบเอาจริงๆก็ตีเป็นเกือบหมื่นนะคะที่ที่มันเกิดขึ้น
เจ็ดพันกว่าคะแนน
ค่ะ เจ็ดพันหกร้อย กว่า
ผมเข้าใจว่าเป็นพวกที่เคยเลือกคุณหมอวรงค์ นึกออกไหม
ค่ะ
อ่าเพราะว่า คุณหมอวรงค์ก็เป็นผู้แทนเขตหนึ่งมานานในระดับหนึ่งคนหนึ่งนะ
อืม
ของพิษณุโลก
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคะแนนของหมอวรงค์ที่ ที่ยังสามารถอะไรกันได้อยู่นั่นเนี่ย นะครับคือหมายความว่าไม่เอาทั้งเพื่อไทย ไม่เอาทั้งประชาชน
อืม
นะครับแล้วก็ยังยืนอยู่ในจุดลักษณะอย่างนั้น
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นคะแนนก็ไม่เขาดูได้ไม่ยาก
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นคนที่ยังมีจิตปฏิสัมพันธ์กับหมอวรงค์อยู่นั่น
ค่ะ
นะครับใน เจ็ดพัน คะแนน
ค่ะ
ซึ่งก็ให้ไปเลือกใครระหว่างสองพรรคก็ก็คิดกันเอาเองแต่เพียงแต่ว่า
อ่า
นะครับก็เป็นเสียงที่ ที่ชี้ถ้าชี้อีกทางหนึ่งก็อีกทางหนึ่งก็พลิกชนะแต่ชนะไม่มาก
ค่ะ
นะครับไปถ้าไปเติมอีกทางที่ชนะอยู่แล้วก็ขาดไป
อืม
แต่ว่าก็มีนัยยะสำคัญนะครับในเสียงปริมาณหนึ่งแต่ก็พอคิดอ่านกันได้ว่ามาจากไหน
ค่ะ ค่ะ อ่า
ไม่ได้สลับซับซ้อนหรอก
ค่ะแต่เป็นไปได้ไหมคะว่ากลุ่มคนแบบนี้แหละที่ออกมาโหวตโนจะเป็นจะเป็นกลุ่มที่จะไปทำลายสูตรรุมกินโต๊ะพรรคประชาชนถ้าเขาต้องการที่จะใช้สูตรนี้ในการเลือกตั้งครั้งต่อไปนะคะ
ก็ก็ก็ทำไม่ได้ไง
อ่า
คือสเกลโหวตโนประเทศไทยมันยังไม่ได้มีจุดใหญ่
ค่ะ
นะครับยกเว้นในพื้นที่ภาคใต้
อืม
นะครับในการเลือกตั้งในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับซึ่งซึ่งมีปัญหา นะครับที่พรรคไทยรักไทยต้องต่อสู้เนี่ยนะครับกับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะครับจึงมีปัญหาเรื่องการเจรจาพรรคเล็กลง นะครับแล้วก็นำพาไปสู่การถูกยุบพรรคนะครับในเวลาต่อมา เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ในเรื่องสูตรแบบนี้ปัจจุบันไม่ใช่เรื่องเรื่องง่าย
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าณขณะนี้ ผมเชื่อว่าเนี่ยนะครับในทางการเมือง ซึ่งอาจจะมีกระดานเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นถัดจากนี้ไป
ค่ะ
อย่างที่ผมบอกว่ามันไม่ใช่สูตรสำเร็จ
ค่ะ
นะครับเพียงแต่ว่าถ้าดูระยะยาวไปเนี่ยนะครับก็ต้องดูกันเป็นตอนๆ
อืม
เพียงแต่ว่ามันเห็นช่องแล้วการเมืองอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องปรับตัวอีกฝ่ายหนึ่งก็ต้องปรับและคิดว่าจะสู้กันยังไงเป้าหมายคือชัยชนะไม่ใช่มีไม่มีรางวัลชมเชยหรอก
ค่ะ อืม
นะครับอธิบายได้คะแนนมากกว่าเดิมนู่นนี่นั่นตามสัดส่วนอะไรก็ก็ว่ากันไปแต่ว่าแพ้คือแพ้
ค่ะ
ชนะคือชนะโลกความจริงก็เป็นอย่างนั้นนะ